ฟุตบอลโลก สองพันหก ซีเนดีน ซีดาน ลงเล่นนัดสุดท้ายในชีวิตนักฟุตบอล รอบชิงชนะเลิศ ฝรั่งเศสพบอิตาลี นาทีที่ เจ็ด ซีดานยิงจุดโทษแบบปาเนนกา ฝรั่งเศสนำหนึ่งต่อศูนย์ โลกทั้งใบเริ่มฝันถึงฉากจบที่สมบูรณ์แบบของตำนานทีมชาติฝรั่งเศส แต่มาเตรัสซี่โขกตีเสมอในนาที สิบเก้า เกมกลับมาเท่ากันเร็วเกินคาด เกมยืดเยื้อเข้าสู่ช่วงต่อเวลา ทั้งสองทีมแลกกันดูเดือด ไม่มีใครยอมใคร แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ตอนเหลืออีกไม่กี่นาทีก่อนดวลจุดโทษ ซีดานโขกหัวใส่หน้าอกมาเตรัสซี่เต็มแรง มาเตรัสซี่ล้มลงทันที ใบแดงถูกชูขึ้น ซีดานโดนไล่ออกในนัดสุดท้ายของตัวเอง ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเขาโดนพูดอะไรใส่ แค่รู้ว่ามันแรงพอจะทำให้คนที่นิ่งที่สุดเดือด ฝรั่งเศสเสียผู้นำ เสียมือยิงจุดโทษที่ดีที่สุด ฝรั่งเศสพลาด แพ้จุดโทษ ห้า ต่อ สาม ซีดานไม่ได้จบด้วยการชูถ้วย แต่เขาทิ้งเรื่องราวที่โลกฟุตบอลไม่มีวันลืม และบางคนก็อดคิดไม่ได้ว่า ถ้าวันนั้นเขาไม่โดนใบแดง ฝรั่งเศสอาจจะไม่แพ้ก็ได้